สำหรับในวันนี้ก็มีคนให้กระเพาะปลาแห้งผมมาถุงหนึ่งนะครับ ผมก็เลยว่าจะเอามาทำผัดกระเพาะปลา เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่หลายคนก็คงจะชอบกันนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ก็ได้แก่ กระเพาะปลาแห้งสำหรับปริมาณนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ ว่าเราอยากจะกินกระทะเล็กหรือว่ากระทะใหญ่ โดยในวันนี้ผมจะทำเป็นแค่กระทะเล็ก ไข่ไก่1ฟอง ถั่วงอก1โคม กุ้งขนาดกลาง ใช้สักเล็กน้อย ต้นหอมกับขึ้นฉ่ายที่สับแล้ว อันนี้ผมก็ใช้เล็กน้อยนะครับ กะกะเอา กระเทียมสับใช้สัก1หัว ซอสผัด แล้วก็น้ำตาลครับ โดยในขั้นตอนแรก เราก็จะเอากระเพาะปลามาใส่น้ำแช่ไว้ก่อน โดยเราสามารถแช่เอาไว้ล่วงหน้าได้เลยนะครับ แช่เพื่อให้มันนิ่มลง ทีนี้พอกระเพาะปลาของเรานิ่มแล้ว ผมก็จะเอากรรไกรมาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ ขนาดพอดีคำครับ เวลาที่กินมันก็จะได้กินง่ายๆ จากนั้นก็ให้เราบีบน้ำออก โดยของวันนี้ผมจะผัดโดยใช้ปริมาณแค่จานเล็กๆแบบนี้นะครับ พอเราเตรียมกระเพาะปลาเสร็จ ต่อไปก็ให้เราเปิดเตา ใส่น้ำมันเล็กน้อยแล้วก็ตั้งไฟ พอน้ำมันเริ่มร้อน เราก็จะใส่กระเทียมสับ แล้วก็ผัดเจียวไปเรื่อยๆ พอกระเทียมของเราหอม คราวนี้ก็เอากุ้งใส่ตามลงไปผัดเลยครับ ผัดจนกุ้งเริ่มสุก คราวนี้ก็ใส่ไข่ตามลงไป พอใส่แล้วก็ขยี้ให้แตกเลยนะครับ แล้วก็ผัดรวมทุกอย่างให้เข้าด้วยกัน ถ้าใครมีเห็ดหอมนี่ก็สามารถเอามาใส่ด้วยก็ได้ มันก็จะเพิ่มความน่ากินมากขึ้น ทำให้มีกลิ่นหอมมากขึ้น ใส่ซอสผัดอีกพอประมาณ น้ำตาลอีกครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้ากันอีกเล็กน้อย จากนั้นเราก็ใส่กระเพาะปลาตามลงไปได้เลย
ตอนนี้ให้เราลองชิม
ในขั้นตอนนี้พอผัดเข้ากันแล้วก็ให้เราลองชิมรสดูนะครับ โดยเราจะปรุงรสให้มันมีรสเข้มกว่าปกติสักเล็กน้อย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่ถั่วงอกเพิ่มลงไปอีก
พอเราลองชิมรสดู เราอาจจะต้องปรุง
พอรสชาติมันเข้มได้ที่แล้ว
ใจ
คราวนี้เราก็ใส่ถั่วงอกลงไปเลย ตามด้วยต้นหอมแล้วก็ขึ้นฉ่าย เราใส่ผักเป็นอย่างสุดท้าย เพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันสุกมากเกินไปนะครับ
วันนี้เราจะแช่ กันให้เดือนเลย
เดี๋ยวผักมันจะสลดแล้วก็ดูไม่น่ากิน ผัดต่อไปอีกเล็กน้อย จากนั้นก็ปิดเตาได้เลยครับ เดี๋ยวความร้อนที่มันระอุอยู่มันจะทำให้ผักสุกลงไปอีก เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ กับเมนูผัดกระเพาะปลาของเรา อร่อยจริง แถมทำไม่ยากเลยครับ